มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโพสต์ งานน้องทีน กระเพราอ้วนตึ้ม ไม่เคยมาดูแลน้องและยังมายืนรอรับซองอีก หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับน้องทีนเจ้าของร้านอ้วนตึ้มกระเพราตะหลิวตัด ล่าสุดนะคะเพจตี๋อ้วนชวนหิวได้แจ้งข่าวเศร้าระบุว่า น้องทีนกระเพราอ้วนตึ้มน้องได้จากไปแล้วครับ น้องคนที่ผมแล้วก็ปลากระป๋องกัปตันเรือไปช่วยให้น้องได้มีชีวิตใหม่กับรายการช่วยด้วย ผมเพิ่งจะทราบข่าวในนาทีนี้ที่มีคนแจ้งมาทางเฟซว่าน้องไปแล้ว เอาตรงๆผมเสียใจ แล้วก็เสียดายกับเด็กน้อยคนนี้ที่เพิ่งจะได้มีความสุข มีร้านกะเพรา มีเงินซื้อของเล่น มีชีวิตที่กำลังจะดีขึ้น ผมไม่ทราบว่าน้องเป็นอะไรเสียชีวิต แต่ว่าขอแสดงความเสียใจอย่างเสียดายครับ ส่วนสาเหตุการจากไปของน้องทีน Facebook ของต่อศักดิ์รุ่งทอง ซึ่งเป็นผู้ดูแลน้องทีนรับเลี้ยงเมื่อ 8 ปีก่อนได้เผยว่าน้องจากไปเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด ช่วงเวลาประมาณ 20:20 น.ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ โดยก่อนที่น้องจะจากไป น้องเองได้ล้มลงที่เตียงของโรงพยาบาล แล้วก็ได้มีการปั๊มหัวใจแต่ว่าไม่สำเร็จ และต้องบอกเลยว่าพี่ต่อได้ดูแลแล้วก็พาน้องทีนส่งยังโรงพยาบาลจนกระทั่งน้องได้จากไป ต่อมาน้องทีนจากไปแล้วนั้นกำลังเป็นดราม่าอยู่ในขณะนี้ก็คือ เรื่องการมอบเงินช่วยเหลือที่ล่าสุดนะคะ ทางเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิวได้ออกมาโพสต์ว่า ท่านที่คิดว่าจะบริจาคหรือว่ามอบเงินช่วยให้น้องทีน ผมขอแจ้งตรงนี้ว่าไม่ต้องก็ได้ครับ หรือถ้าจะมอบให้ก็มอบให้กับคนที่ดูแลน้องจริงๆที่ผ่านมาก็คือพี่ต่อ ตอนที่น้องไม่มีใคร น้องร้องหาทั้งญาติ ทั้งพ่อทั้งแม่ ไม่มีใครมาดูแลเลย วันนี้น้องเสีย ท่านทั้งหลายจะมาขอเป็นคนรับเงินช่วยในงานต่างๆ ผมว่าไม่สมควรนะครับ ตอนที่น้องเดือดร้อน พวกคุณไปอยู่ที่ไหนกัน ซึ่งต่อมาพ่อแท้ๆของน้องทีนได้ทราบข่าวก็ออกมาเปิดใจว่าที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งลูก เมื่อเห็นว่าเขามีอาชีพแล้วก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งหรือว่าแสดงตัว กลัวว่าจะดูไม่ดีเพราะว่าลูกจะได้เดินด้วยตัวเองในสิ่งที่รัก สมัยก่อนที่ปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ต้องแยกทางกันที่ผ่านมาก็ติดต่อหาลูกบ้าง แต่ที่หายไปเพราะว่าเดินทางไปทำงานหลายที่ ก็เลยทำให้ติดต่อหากันยาก ส่วนใหญ่รู้ข่าวจากในโซเชียล ก็ไม่คิดว่าลูกจะลำบากขนาดนี้ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา มาหาลูกแต่ว่าไม่เจอ มารู้อีกทีลูกก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ได้คุยกันตลอดผ่านทางไลน์ ตอนแรกอาการดีขึ้น แต่ว่าอยู่ๆอาการก็ทรุดลงแล้วก็จากไป พอรู้ข่าวใจหายมาก มาหาลูกไม่ทัน และต่อมาพบว่า Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า ใครที่ไปช่วยงานน้องทีน ให้ซองช่วยงานหรือว่าโอนให้พี่ต่อเท่านั้นนะครับ บางคนไม่เคยมาดูแลน้องตั้งแต่เกิด ปล่อยให้น้องลำบากจนลมหายใจสุดท้าย ยังมายืนรอรับซอง อย่างไรก็ตามทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องทีนอย่างสุดซึ้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ